ปารามีแตครับ เป็นเส้นทางหลัก จัดเป็นทางลัด เข้าตัวเมืองยะลาครับ เส้นทางนี้รถไม่ค่อยหนาแน่นครับ ส่วนมากก็จะเรียกเส้นทางบ้าน ปารามีแต ครับ เส้นทางดีครับถนนเรียบร้อยครับ การจราจรไม่ค่อยมีปัญหาหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดภายในเมืองยะลาครับ ที่นี่เข้าที่บ้านเบอร์เซ็งครับ ฝั่งซ้ายมือ ไป แฟลต หรืออพาร์ตเมนต์ จะออก ถ้าเราเลี้ยวซ้ายมือฝั่งนี้จะไปออกถนนใหญ่ไปมาลายูบัง ถ้าเรามาตรงก็ มาตรงก็เส้นทางนี้จะไปตะบก หรือตองเก้าครับ แนะนำเส้นทางยะลาครับ เพื่อลด ปัญหาการจราจรติดขัดในตัวเมืองยะลาครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านสติพิรมครับ ครับ ยะลาถนน หลายสายครับสายรองสายหลัก สายลัด ข้างหน้านี้ก็จะเป็นโรงแรมของ ตองเก้าครับ ไปข้างหน้าอีกประมาณ100 เมตร ก็จะถึงสี่แยกตะเบาะที่คนที่นี่เรียกตะเบาะ ครับ สนใจสอบถามข้อมูล เส้นทาง จังหวัดยะลาหรือ เขตเทศบาลนครยะลาสามารถ ทักแชทได้ครับ ครับ เส้นทางนี้เข้าตัวเมืองยะลาครับ ชมเส้นทางในเมืองครับ ในเส้นทางสายตะบอครับ โอเคครับ เส้นทางนี้รถจะติด ช่วงบ่ายๆแต่นี้จะมีหอพักนักศึกษาเยอะครับ ช่วงบ่ายนี้รถติดแน่นอนครับควรหลีกเลี่ยงครับ ฝั่งขวามือจะเป็นวิทยาลัย บริหารธุรกิจยะลาครับ มาดูเส้นทางครับ รอบเมืองยะลาวันนี้ครับ โอเคครับอย่าลืมติดตามผมด้วยครับ สอบถามได้ครับพี่มายะลาทั้งทีครับ ทางลัดทางรอง เพื่อลดปัญหาการจราจรติดขัดในตัวเมืองยะลาครับ ครับขับรถอย่างระมัดระวังครับ โอเคครับนี่จะเข้าตัวเมืองยะลาเลยครับ เลี้ยวขวาจะไปโรงแรมพีพีครับ เลี้ยวซ้ายจะไป มหาวิทยาลัย ราชภัฏยะลาครับ โอเคครับ ตรงนี้เข้าสู่ทางเมืองศรีครับ บรรยากาศครับบรรยากาศ ภายในเขตเทศบาลนครยะลาครับ